นี่พวกเราสินทรัพย์ Safe Haven อ่ะมันคืออะไรหรอ เรามารู้จักกันเวลาเราอ่านข่าวการเงินเนาะเวลาที่มันมีความผันผวนของสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยข่าวเขามักจะบอกว่าผู้คนเนี่ยไปหาสินทรัพย์ Safe Haven เก็บเงินไว้เพื่อที่จะให้มันปลอดภัยนั่นเอง มันมีอะไรบ้างหรอ อันดับแรกเลยคือทองคำเพราะว่าทองคำเนี่ยมันป้องกันเงินเฟ้อได้เนาะผลตอบแทนของมันจะอยู่ที่เฉลี่ยปีละประมาณ 4%อันดับที่ 2 เลยคือพันธบัตรรัฐบาล อันนี้เขาก็บอกว่ามันปลอดภัยเนาะเพราะว่ารัฐบาลคงจะไม่เบี้ยวหนี้เรา มีอย่างเดียวก็คือประเทศนั้นเจ๊งไปเรียบร้อยแล้ว ไม่มีเงินไม่มีค่าอะไร ซึ่งพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยก็จะให้ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ปีละประมาณ 3%และลำดับสุดท้ายก็คือเงินสดนั่นเอง หลายๆ คนจะบอกว่า cash is king หรือว่าเงินสดคือเป็นราชาของทุกสิ่งเนาะแต่อันเนี้ยก็คือต้องบอกไว้ก่อนนะ การเก็บเงินสดไม่ให้ผลตอบแทนเนาะข้อดีของมันก็คือในระยะสั้นๆเนี่ยมันจะปลอดภัยเนาะจากความผันผวนของสินทรัพย์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น แต่ถ้าเราดูการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยโดยเฉลี่ยในระยะยาวๆเนี่ยมันจะให้ผลตอบแทนปีละ 10%เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นการที่เราจะเก็บสินทรัพย์ไว้ใน Safe Haven ทั้งหมดในระยะยาวย่อมจะไม่ส่งผลดีกับเงินของเรานั่นเองแต่เก็บเงินไว้ที่ไหนยังไงเนี่ยจัดสรรให้ดีนะ อย่าเอาไปที่ใดที่หนึ่งทั้งหมด เหมือนที่เขาบอกว่าอย่าเก็บไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียวกันนั่นเอง คุณล่ะเก็บไว้ในที่ Safe Haven มากน้อยแค่ไหนยังไงเล่าให้พี่กิตฟังด้วย และอย่าลืมกดติดตามพี่กิตไว้ด้วยนะ